สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ เอ็น บี ที News ภาคเที่ยงนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับคุณสุพนันท์ฤทธิ์มนตรี ดิฉันจิรพิญญาปิติมานะอารี พร้อมด้วยอาจารย์ล่ามภาษามือนะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์คมคิดสันสนเกียรติค่ะ
ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วหลายพื้นที่อากาศแห้งนะครับวันนี้ก็มีข่าวมาเตือนภัยกันหน่อยนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่เองอาจจะเจอเรื่องของปัญหาไฟไหม้กันได้
ค่ะ อืม
เที่ยงนี้เริ่มที่เหตุการณ์ไฟไหม้โกดังเก็บผ้าแล้วก็เป็นโกดังเก็บของเก่าที่ปราจีนบุรีเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันเข้าระงับเหตุล่าสุดเนี่ยทำได้เพียงแค่ควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดเนื่องจากว่าลมเนี่ยค่อนข้างแรงกลายเป็นอุปสรรคที่สำคัญของเจ้าหน้าที่ในการทำงานครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะพร้อมรถดับเพลิงรวมแล้วเป็นสิบคันนะฮะต้องกระจายไปรอบๆพื้นที่สองไร่นะฮะเป็นบริเวณโกดังเก็บรับซื้อของเก่าที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ช่วงประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมา
อื ม
ภายในโกดังเนี่ยมีม้วนผ้ามีเศษผ้าเก่ามีพลาสติกจำนวนมากเรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยทีเดียวประกอบกับช่วงนี้อากาศในช่วงหน้าหนาวค่อนข้างแห้งนะฮะไฟ
ค่ะ
ก็เลยโหมลุกไหม้อย่างแรง ด้านปภ.จังหวัดปราจีนบุรีคุณมาลนีจินดารัตน์เปิดเผยครับว่าเช้าที่ผ่านมานี่เองเจ้าหน้าที่ยังทำได้แค่ควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดแต่ยังไม่สามารถเข้าไปใจกลางของเพลิงนะครับเพราะกองเศษผ้าเนี่ยสูงถึงสามเมตรแล้วยังมีลมแรงถ้าเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ไปควบคุมเพลิงอาจได้รับอันตรายแนวทางการทำงานหลังจากนี้เขาบอกว่าต้องรอให้ลมเนี่ยสงบก่อนเนี่ยคาดว่าช่วงบ่ายๆจากนั้นถึงจะใช้รถแบ็คโฮเข้าไปเปิดพื้นที่เพื่อดับเพลิงด้านในแต่ว่าจะต้องทำให้เร็วที่สุดเพราะว่า
อืม
ถ้ารอถึงค่ำเนี่ยอาจจะมีลมนะฮะตีกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้หลายคนก็กังวลใจสำหรับผลกระทบไปยังชุมชนโดยรอบเพราะว่าพอมี่ไฟเนี่ยมันก็ต้องมีควันขโมงโฉงเฉงเนี่ยนะฮะ
ใช ค่ะ
ก็นะฮะทำให้บ้านเรือนโดยรอบเนี่ยนะฮะได้สัมผัสได้ถึงรับรู้ได้ถึงกลิ่นควันนะฮะตอนนี้ก็ประสานไปยังสาธารณสุขอำเภอกบินบุรีกับสาธารณสุขเทศบาลตำบลสะบัวให้เข้าไปหาให้ความรู้กับประชาชนตอนนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ขอให้สวมใส่หน้ากากป้องกันในชั้นแรกก่อนถ้าเกิด
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าเอ๊ะมีอาการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจหายใจแล้วเหม็นกลิ่นควันอะไรต่างๆก็ลองประสานนะฮะให้เจ้าที่สาธารณสุขได้ตรวจสุขภาพทันทีส่วนสาเหตุรวมถึงมูลค่าความเสียหายตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ ก็เอาใจช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ
ครับ